งานตรวจคนเข้าเมือง ก็ได้กำชับมา
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองร่วมแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาตามนโยบายของตำรวจให้สกัดกั้นคนงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและไม่ผ่านกระบวนการคัดกรองโรคเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งบกตม.4 ได้สนองนโยบายจับกุมคนไทยลักลอบขนแรงงานเถื่อนโดยผิดกฎหมายพร้อมแรงงานประเทศเพื่อนบ้านก่อนพยายามลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาในเมืองชั้นในกล่าวคือจากการสืบสวนตามเส้นทางของกระบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเถื่อนเข้ามาในประเทศบริเวณเขตรอยต่อระหว่างประเทศในจังหวัดอุบลราชธานีอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ทำการจับกุมผู้ที่ไม่มีหนังสือเดินทางในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและจับกุมผู้มีหนังสือเดินทางแต่ไม่พบข้อมูลการเข้าประเทศโดยถูกต้องตามกฎหมายในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวไม่เดินทางเข้ามาหรือออกไปนอกราชอาณาจักรตามช่องทางด่านตรวจคนเข้าเมืองเขตท่าสถานีหรือท้องที่ตามกำหนดเวลารวมผู้ต้องหาทั้งหมด 26 คนพร้อมตรวจยึดรถยนต์โดยสารประจำทางบริษัทนครชัยแอร์เขมราชกรุงเทพมหานครทะเบียนกรุงเทพมหานครส่งพนักงานสอบสวนสภ.เขมราชดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นะครับได้รับจ้างมีคนว่าจ้างเขาให้ไปขับรถพาคนต่างด้าว